อ่ะขณะนี้ก็ เจ็ดโมงสี่สิบแปด ต้องไปถึง แปดโมงยี่สิบ นะครับที่ท่าเรือนะ ตอนนี้เราก็เดี๋ยวเช็คเอาท์ห้องอ่าที่นี่นะครับจะมี สลีปตัวนี้นะ แอร์รีโมททีวีกับรีโมทแอร์นะครับ ต้องเอาลงไปคืนด้วยนะ แล้วก็สลีปนี่เก็บไว้นะครับในนี้ระบุว่า สองแสน นะ ก็คือห้องแสนห้ามัดจำอีกอ่าห้าหมื่นเดี๋ยวเราจะลงไปเอาเงินเขาเรียก deposit นะ เงินมัดจำรับมัดจำกลับถ้าในห้องเช็คแล้วไม่มีอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะ ของในห้องนะ ก็จะมีแก้วน้ำนะครับ มีเนี่ยเหมือนโรงแรมปกติก็โอเคเลย ตอนนี้แดดออกเต็มที่แล้วนะครับอ่ะตอนนี้เราเช็คเอาท์ที่โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาของขึ้นจักรยานเรียบร้อยนะ นี่นะแพ็คเดี๋ยวขี่ไปที่ท่าเรือนะครับ เราได้เงินมัดจำคืนแล้วนะครับ ห้าหมื่น นะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ติดต่อ WhatsApp นะครับ หัดใช้กันเหมือนไลน์เลยไม่ยากนะครับ ใช้ครั้งแรกเป็นเลยอะพูดง่ายๆไว้ที่ตรงนี้นะสำหรับใครที่จะแชทคุยกับทางหรือโทรหาทางโรงแรมนะครับ ว่ามีห้องไหมอะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเบอร์ไว้ให้นะ ด้านบนหรือด้านล่างเนี่ยสักอย่างหนึ่งนะครับอ่ะไปเดี๋ยวไปท่าเรือกัน ถ้าถามว่าการเดินทางเนี่ยภาษาอังกฤษจำเป็นไหมผมว่าค่อนข้างจำเป็นเพราะมันเป็นภาษากลางนะแต่มันใช่ปัญหาไหมถ้าพูดไม่ได้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมก็พกสมุดพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเล็กๆ เอาไว้นะครับสำหรับแปลภาษานะ เล่มร้อยกว่าบาทก็ติดกระเป๋าไว้นะครับ ถ้าใครมีหน้าแฮนด์ก็ใส่ไว้ชี้เอานะครับ เป็นภาษาอินโดนีเซียเลยนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้น ถ้าคนอยู่ทางใต้พอพูดได้ไหมนะครับใต้บ้านเรานะภาษามาลายูอะไรเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่าน่าจะพอได้นะครับเพราะว่าภาษาของอินโดนีเซียจริงๆเนี่ย ก็ต่างกับภาษาของมาเลเซียนะครับ เหมือนไทยกับลาวอาจจะใกล้เคียงกันแต่ความหมายอาจจะผิดเพี้ยนกันไปนะครับ อาจจะเข้าใจผิดได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะใช้ภาษาอะไรก็ต้องมีความระมัดระวังระดับหนึ่ง แต่ก็เป็นข้อดีว่าอ่าโอเคอย่างน้อยก็พอเข้าใจนะครับเพราะที่นี่ ภาษาอังกฤษน้อยมากนะ สำหรับตามปงตามป้ายนะครับก็เป็นภาษาบาซานะครับ ส่วน การแลกเงินนะครับที่นี่นะก็ถ้าใช้เงิน มีมาเลเซียก็หาแลกได้ที่นู่นก็แลกเงินอินโดนะครับที่มาเลเซียนะติดมาบ้างก็ดีนะครับ หรือข้ามฝั่งมาทางฝั่งนี้แล้วเนี่ยเรามาหาแลกมันก็มีสองสามเจ้านะครับที่รับแลกนะผมก็ พอดีแลกจากเมืองไทยมาเลยนะครับแถบหาดใหญ่นะ ติดมาประมาณสักสองพันอะไรก่อนอะไรเงี้ยนะครับเราค่อยมาหาแลกเอาที่นี่นะ ก็พยายาม ถ้าเดินทางไกลๆแลกเป็น ยู เอส ดอลลาร์มาก่อนนะ แล้วค่อยมาแลกเป็นเงินอินโดอีกทีนะเพราะเงินสกุล ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยมัน worldwide นะครับในการเดินทาง ที่ไหนก็รับนะ ก็ถ้าแลกแบงก์ใหญ่หน่อยก็จะได้ rate ดีหน่อย เราไปที่ทั่วเมืองเพราะเรามีจักรยานนะครับ ก็เป็นข้อดีข้อเสียนะครับ คือ จะถามว่าสะดวกไหมเวลาอยู่ในเมืองบอกสะดวกมากนะครับอยากไปไหนได้ไปนะครับ แต่ถ้าถามมันมีค่าใช้จ่ายไหมมีนะครับมันมีราคาที่ต้องจ่ายนะก็คือ ค่าโหลดค่าระวางแต่เผอิญเท่าที่เราผ่านผ่านมาเนี่ยเราก็บอกได้เลยว่า ถึงมันจะเหนื่อยแต่มันก็คุ้มนะครับ เพราะเราทำให้เราเห็น โลกในมุมที่หรือประเทศนั้นๆเนี่ยกว้างขึ้นนะครับ ได้สัมผัสกับผู้คนที่ลึกขึ้นมากกว่าคนปกตินะครับที่เป็นนักท่องเที่ยวแบกเป้ผ่านมา มันก็เป็นการเดินทางอีกรูปแบบหนึ่งนะครับที่ คนปกติอาจจะบอกว่าโอ้โหมันยากมันต้องมี skill สูงหรืออะไรบอกว่า ลองเปิดใจดูนะครับ เพราะอย่างแรกเลยคือ พวกนี้มันไม่ได้ใช้เวลาเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันวันสองวันนะครับมัน มันต้องค่อยๆสั่งสมมานะครับ มาเลเซียก็เป็นประเทศหนึ่งที่อยากจะแนะนำนะครับอินโดนีเซียนี่ก็ด้วยนะครับ น่ารักนะผู้คน อ่ะเราใกล้จะถึงท่าเรือแล้วนะครับอ่ะ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ท่าเรือเฟอร์รี่นะ ฮัลโหล <laughs> ผู้คนเป็นมิตรนะอย่างที่บอกนะครับก็เหลืออีกสองร้อยเมตรนะครับเดี๋ยวเราเช็คอิน จ่ายค่าระวาง เดี๋ยวเราจะเข้าแล้วนะครับ Yeah.
Halo Melaka.
Yep.
Oke.
Yep. And it's bicycle?
Could you show me your passport and boarding pass, please?
Yeah.
Okay. Please wait. Thousands?
Twenty, twenty-five thousand?
Yes.
Please go straight to the immigration from here.
โอเค
Thank you.
อ่ะตอนนี้เราผ่านตมของอินโดนีเซียมาเรียบร้อยนะครับ ก็นี่นะวีซ่าสแตมป์นะครับกับตั๋วเรือนะ ใช้เวลายืนรอเนี่ยประมาณสัก สิบห้า นาทีได้นะครับตมก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ถามชื่ออย่างเดียว แล้วก็จ็อบออกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินลงไปดูกัน จักรยานเราอยู่นี่แล้วนะ พี่เขาเข็นเข้ามาให้นะครับ เวลาข้ามมาเราเอามาเองไม่ได้นะครับ ตรงนี้นะ ต้องให้ระบบจัดการเขาเข้ามานะครับ อาจจะต้องให้ทิปเล็กน้อยนะครับ เป็นตามธรรมเนียมนะ นี่นะครับ เรือที่เราจะไปนะ สองฝั่งนี้นะ มี in out นะ นั่งผิดชีวิตเปลี่ยนนะครับ บอกเลย yeah
Where you come from?
<laughs> Thailand
Thailand, very good. What name?
<laughs> ทอ
Go.
yeah
My name Amri.
Ambre
Yes.
yes nice to meet you.
Okay.
<laughs>
David Sihaloho.
โอ้โหโอเค
Name.
<laughs>
You uh, Thailand?
Thailand
Siakap.
<laughs> สวัสดีนะ
My friend.
<laughs> yeah
My friend. Okay?
โอเค
You money?
อ่ะ
Okay.
it's
<laughs> Okay, thank ah.
yeah here ก็ขากลับเราเป็นลำนี้นะครับ ขามาเราเป็นลำนี้นะ ขากลับเป็นลำนี้นะครับ เขาจะวิ่งสลับกันนะ เดี๋ยวจักรยานของเราอาจจะขึ้นทีหลังนะครับ ตอนนี้นะครับ สิบโมงนะ เดี๋ยวพอดีมีงานเข้านะ ลืมกรอกวีซ่าอิเล็กทรอนิกส์มาเลเซียนะครับ เราเหลือเวลาอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนเข้าเทียบท่าเนี่ย เราจะต้องกรอกใบตมให้เสร็จนะ แล้วก็ผ่านด่านนะครับ ไม่รู้ว่าจะทันไหมนะ ไม่งั้นเดี๋ยวจะติดอยู่ตรงตมนะ ลืมได้ไงไม่รู้นะ แต่ลืมไปแล้ว เมื่อคืนชิพอหัวถึงหมอนได้ก็หลับเลยนะครับ ลืมไปเลยนะครับ ว่าต้องกรอกใบตมผ่านด่านเข้าที่นี่ อย่าลืมนะ ขากลับกรอกก่อนเลยนะครับ หนึ่งถึงสามวันนะ มีเวลาตั้งหลายวัน ลืมได้ไงไม่รู้ว่าจะต้องกลับนะครับ นั่งอยู่บนเรือแล้วไม่มีสัญญ ยานเลย กรอกแบบฟอร์มโดยเร่งด่วนนะครับ มีเวลาประมาณ สิบห้า นาที ก็ดาวน์โหลด โทรศัพท์เครื่องผมดาวน์โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ใบตมไม่ได้นะ แต่ตอนขามาก็ไม่ได้ขอดูนะครับ ก็เดี๋ยววัดดวงกันไป นะ แต่คิดว่าไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหานะครับ จริงๆต้องเตรียมตัวก่อนนะ อาจจะร้านอินเทอร์นงอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยที่อินโดนีเซียหรืออะไรเงี้ยถ้าใครโทรศัพท์อะไรกรอกลำบากนะครับ ก็กรอกได้นะครับ นี่ก็กรอกทันอยู่นะ แต่ เมลมาแล้วยังไม่ได้รับนะครับ แต่ว่าลายเส้นมันขึ้นแล้วว่าเราได้ลงทะเบียนนะ เดี๋ยวออกจากตมเดี๋ยวจะเข้าตมนะครับ ก็ไป อาจจะออกไปถ่ายข้างนอกกันอีกทีนะ เพราะเดี๋ยวมันจะวุ่นวุ่นเรื่องจักรยงจักรยานนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกัน เราถึงแล้วนะครับ เทียบท่าแล้วนะ จักรยานเราจอดข้างหลัง ระยะห่างกันเป็นเมตรเลยนะ ไม่รู้จะยกขึ้นยังไง หรือจะเอาออกหน้าเรือเดี๋ยวดูอีกทีนะครับ เรากลับมาที่ท่าเดิมนะ ตรงนี้ก็เป็นที่ที่เราพักกันนะครับ แล้วก็ขี่อ้อมมานะ มาขึ้นเรือใกล้ดีนะครับ นี่ก็เห็นเป็น เหมือนเรือสำเภาอะนะครับ เข้าสู่แลนด์มาร์คของมะละกาแล้วครับ เดี๋ยว เราผ่านตมก่อนนะ แล้วเดี๋ยวถึงจะถ่ายได้นะ ตอนนี้คนออเต็มประตูเลย รีบออกจาก เรือกันนะครับ ก็เดี๋ยวอีกสักพักนะ จะได้ถ่ายละ อย่าทำแบบผมนะ ลืมกรอกใบตมเข้า มากดเอา สิบห้า นาทีสุดท้ายก่อนเรือจะถึง แต่ก็กรอกทันนะครับ ไม่ยาก แต่ก็โหลดไฟล์ พี ดี เอฟ ไม่ได้นะไม่รู้เป็นเพราะอะไร แต่ว่าก็ไม่น่ามีปัญหา เพราะว่ามัน เช็คอินผ่านไปแล้วตอนขามาก็เขาก็ไม่ได้ขอดูนะครับ แต่ถ้าขอดูก็หางานนี้ ผู้โดยสารก็ต่อคิวลงไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะ ข้างล่างก็เป็นห้องเก็บสัมภาระนะครับ เอาไว้ถ่วงใต้ท้องเรือนะ ก็ ประมาณนี้นะ มีทีวงทีวีให้ดูนะครับ ตอนนี้ ใกล้โล่งแล้วนะ เดี๋ยวรอออกกันให้หมดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราถึงจะได้ออกนะ นี่นะครับ โอเค จะถึงแล้วนะ โอเค thank you นะครับ มารอเรือรอบบ่ายนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานีรถบัสนะครับ เพื่อสอบถามนะ เอา จักรยานกลับนะครับ เมืองไทยนะ เดี๋ยวหาที่ร่มๆก่อนนะ ออกมาปุ๊บเราก็ ตั้งสติก่อนนะ เดี๋ยวมีศาลาตรงนู้นนะเห็นไปจัดข้าวจัดของอะไรกันเช็ค recheck นะครับ ลืมอะไรออกไปแล้วนี่กลับมาไม่ได้แล้วนะตมน่ารักมากเลยนะ ก็ทำให้เราแบบ เออ enjoy อะนะ อารมณ์ดีเลย เดี๋ยวขอเข้าศาลาจัดของแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวหาเป็นธงแผนที่อะไรก่อนนะ แล้วเดี๋ยวค่อยออก ท่าเรือนะครับ ที่เราเพิ่งออกมานะ ตอนนี้เราเตรียมตัวพร้อมแล้วนะครับ ข้างหน้าก็จะมีที่จอดรถ แล้วก็ คลองด้านหน้านี่นะ ที่กลางคืนเรือวิ่งนะครับ สัญจงสัญจรไปมานะครับ ก็ใกล้ๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องขี่ขึ้นสะพานนี้นะ กลับออกไปนะครับ เพื่อไป บัสเซ็นทรัลนะครับ เพื่อจะขึ้นรถไปหาดใหญ่ ก็ ห้า กิโลนะครับ จากตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่สถานีว่าราคาจะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ค่าระวางอีกเท่าไหร่นะ เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีนะครับ ก็เป็นประเทศที่น่ารักนะครับ ผู้คนทั้งมาเลเซียทั้งอินโดนีเซียเลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาในการผ่านด่านนะกรอกปั๊บปั๊บปั๊บอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเข้ามาได้เลยนะครับวีซ่าอิเล็กทรอนิกส์ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันระหว่างทางนะว่าเมืองเขาเป็นไงนะมาเลเซียมะละกาเข้าไปที่ บัสเซ็นทรัลนะครับ ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วนะครับ ระยะทางที่ถ้าคนเดิน สี่ โลกว่านะ สี่จุดเจ็ด ถ้าเป็นจักรยาน หก โลนะครับ ก็มันจะเลือกแบบไม่ต้องยกข้ามสะพานเหมือนตอนมานะ ก็เราก็ถือว่าขี่ดูเมืองไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยได้มีโอกาสมากันได้บ่อยๆนะครับ อันนี้เราก็ข้ามฝั่งมาแล้วนะครับ ออกมาจากสถานีตะกี้ ร้านอาหารร้านอะไรแถวละแวกนี้เยอะนะครับ มีให้เลือกกินได้เยอะโซนนักท่องเที่ยวแต่ว่า ราคาก็จะสูงหน่อย แต่เดี๋ยวเราไปหานอกๆเมืองกินกัน รอให้อีกสักพักหนึ่งเพราะตะกี้เรากินขนมปังรองท้องมาแล้วนะครับ จะได้ save ค่าใช้จ่ายนะ อีกอย่างหนึ่งก็บนเรือสองชั่วโมงไม่มีอะไรทำนะ ก็นั่งกินขนมปังนั่งอะไรไปเรื่อยนะครับ ระหว่างทางเดี๋ยวเราจะ แวะที่แลกเงินก่อนนะครับ เพื่อจะแลกเงินกลับนะครับ จากอินโดเป็นมาเลนะครับ แถวนี้นักท่องเที่ยวเยอะนะ มีที่แลกเงินอยู่แล้ว จากท่าเรือก็ประมาณโลหนึ่งเหมือนกันนะเดินมา เราต้องข้ามสะพานอันนี้ไปนะครับกลางคืนคนเยอะนะ เดี๋ยวแลกเสร็จเราก็จะตีกลับออกไปนะครับ แลกเท่าที่แลกคืนได้นะพวกเหรียญพวกอะไรพวกนี้อาจจะแลกคืนไม่ได้นะครับ น่าจะเป็นอันนี้นะครับ นี่นะเห็นมีคนยืนรอต่อคิวอยู่นะ เดี๋ยวรอล็อกรถก่อนนะครับ อ่าใช่ละ อ่านี่ก็เป็นร้านแลกเงินนะครับ ใกล้ๆกับนี่นะมี เซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนี้นะเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ในร้านนี้เลยต่อคิวกันอยู่ เราเหลือเศษจากอินโดนีเซียกลับมาแสนหนึ่งนะแลกกลับคืนมาได้ ยี่สิบแปดจุดห้า นะครับริงกิตนะ ดีกว่าเก็บไว้ไปแลกที่ไทยโดนยับกว่านี้แน่นอนพยายามแลกตรงนี้ให้มันจบๆนะครับเพราะเดี๋ยวเรายังต้องใช้ตังค์นี้ซื้อตั๋วลงตั๋วรถกินคงกินข้าวกันอยู่นะ ตีเป็นเงินไทยก็สองร้อยกว่าบาทนะครับอันนี้ ไม่เยอะแต่แลก ให้เป็นเงินของที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวถ้ามันเหลือเศษยังไงแลกที่ไทยก็ แลกกลับอีกที ผมเคยมาที่ มาเลเซียเนี่ยนะครับประมาณยี่สิบปีได้ละถามว่าแปลกใจไหมนะครับตอนนี้ไม่แปลกนะมันมันเหมือนเหมือนเดิมอะนะครับตึกรามบ้านช่องไม่ไม่ได้เปลี่ยนไปจนแบบทันสมัยหรืออะไรนะก็ยังทรงๆเดิมอยู่จะบอกว่าคล้ายๆหยุดเวลาไว้ก็ได้นะก็ยังทรงเนี่ยนะครับการขับขี่นี่ก็สไตล์คนไทยเลยนะอีก หนึ่งจุดสอง กิโลนะครับเราจะถึงสถานีรถบัสละเราขี่มาถึงเราก็เข็นผ่านห้างมาเลยนะครับ ตัดตึกมานะห้ามขี่นะเนี่ยนะครับจะมีป้ายอยู่ข้างบนนะ Terminal Bus นะครับ นี่นะครับก็ มะละกาหาดใหญ่นะครับ ค่าตั๋ว เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ นะครับรอบสามทุ่มสิบสองซีทนะครับ เดี๋ยวพี่เขากำลังดูราคาไอ้รถจักรยานเราให้อยู่นะครับว่าจะไปได้ไหมนะกำลัง ช่วยเหลือเราอยู่นะครับ เดี๋ยวดูกันอ่ะตอนนี้ก็งานงอกแล้วนะครับที่นี่ไม่รับรถ จักรยานนะครับ นี่นะ ตะกี้พี่เขาบอกแล้วนะครับ ว่าไม่สามารถขนไปได้นะครับ เพราะจักรยานคันใหญ่นะ ก็เดี๋ยวหาวิธีกันต่อไปนะครับเนี่ยสไตล์มาเลเซีย ตะกี้กลับเข้าไปคุยนะครับแล้วก็คุย ทางพนักงานเนี่ยก็ให้คุยกับคนขับคนขับก็บอกว่าซื้อตั๋วก่อนนะครับรอบสามทุ่มแล้วเดี๋ยว เราจะไปเจอกัน ที่ข้างในเกตนะครับแล้วดูกันอีกทีว่าจะจ่ายค่าระวางอันนี้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ไม่มีใครรู้นะว่าราคาเท่าไหร่ผมก็ไม่กล้าใช้ตังค์นะเพราะถ้าหมดปุ๊บจบกันมันจะไม่พอนะครับ เดี๋ยวก็กินข้าวแล้วก็รอตอนดึกเลยต้อง save ไว้เพราะ เราก็คิดไว้ซะว่าค่าตั๋วเนี่ยเก้าสิบหก ถ้าจำไม่ผิดคือ เก้าสิบหกจุดหนึ่งศูนย์ ริงกิตเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นค่าตั๋วให้ดูนะครับนี่นะ เป็นแอปพลิเคชันนะครับ Red Bus นะครับ Book Bus Train Ticket นี่นะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้หน้าจอให้อีกทีนะครับ น้องเขาแนะนำมานะว่าตัวนี้นะครับสามารถที่จะ จองรถบัสในมาเลเซียได้นะจะไปไหนก็ เช็คอันนี้ก่อนพอดีน้องก็เห็นเราตกยากนะ
น้องๆนะครับเขาแนะนำนะ
น้องเขาเลยเข้ามาคุยด้วย <laughs> เนี่ยนะครับน้ำใจคนมาเลเซียนะโอเคเลยนะครับ น้องๆน่ารักนะคุย ไปไหนมาไหนออกทางนราธิวาสก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเคยเห็นอยู่อะไรเงี้ยทางมอเตอร์ทรงมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเขาเห็นเคยขนอยู่นะ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน ตอนค่ำๆนะว่า ตอนนี้ บ่ายสามสี่สิบเจ็ดนะครับรอไปอีก ห้าหก ชั่วโมงว่าเราจะได้กลับไหม ลุ้นไปด้วยกันอ่าในท่ารถนี่ก็ยังมีนี่นะครับ Money Transfer Exchange นะแลกตังค์ได้นะครับที่สถานีรถนี่นะมีครบนะครับโรงอาหาร แมคโดนัลล์ เค เอฟ ซี ร้านขนมปังนะใหญ่นะตรงนี้นะ เบตเตอร์เลตเพียบนะครับที่เราเห็นนี่จะเป็นโซนล้างๆหน่อยปีกหนึ่งนะ ขายตรงขายตั๋วมีหมดนะครับตรงนี้ อ่าเรากลับเข้ามาใน อาคารผู้โดยสารแล้วนะครับ ไปนั่งนั่งนั่งนอนอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสักทุ่มครึ่งเดี๋ยวเราเข็นรถเข้าไปที่ใกล้ๆกับทางออก gate ก่อนนะอของเรา gate D นะครับหรือประตู D นะแพลตฟอร์ม สิบห้าหรือไงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูตั๋วอีกทีนะครับไม่เคยขึ้นเหมือนกันนะที่มาเลเนี่ยเดี๋ยวต้องถามถามเขา ทางเข้าออกก็หลายทางนะครับมีสถานีรถบัสก็ นั่งไปที่ท่าเรือเฟอร์รี่เราได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มี จักรยานมานะมาตัวเปล่าก็โดยสารไปได้เลยนะส่วนสายไหนเป็นสายไหนนี่ต้องถามเจ้าหน้าที่อีกทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจอดจักรยานเข้าไปถามเขาก่อนนะ เอ่อ sorry and this gate and D yes uh nine o'clock
Perhatian panggilan terakhir untuk Cassandra, Cassandra Pang Eng Pau, Pang Eng Pau, pemegang tiket bas Debar Express, bas ke Skudai dan Johor Bahru Langit pada jam
เกตนี้นะครับเข้าไปได้นะ ห้ามเกิน เส้นเหลืองนะครับ
tujuh empat puluh lima malam.
โอเค
Sila ke pintu B, platform lima belas untuk menaiki bas anda dengan talian segera.
thank you มันจะมีเส้นอยู่ที่พื้นนะครับห้ามเกินนะถ้าล้อล้ำไปมันจะตืดขึ้นมาเลยนะ gate D แพลตฟอร์มที่สิบห้านะครับแพลตฟอร์มคือชานชาลาสิบห้านะในจอมอนิเตอร์นี้นะครับอาจจะมองกันไม่ชัดนะตะกี้มีขึ้นว่าไปสิงคโปร์ด้วยนะครับก็คือขึ้นจากมะละกานี้ได้เลยนะครับป้ายมอนิเตอร์นี่นะชานชาลาที่เท่าไหร่ gate ที่เท่าไหร่รถกำลังจะออกนี่จะขึ้นไฟกระพริบสีเหลืองนะหน้าจอมอนิเตอร์นะครับอันนี้ก็จะเป็นบริษัทนะนี่นะครับ Trip On นะรหัสนะเวลาไปไหนเนี่ยนะครับมีไปแบบ Along Star นะครับ gate นะอันนี้ gate D แพลตฟอร์มสิบห้าเนี่ยนะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะอ่าเดี๋ยวผมจะลองไปถามเขาดูนะครับ ว่าของของผมเนี่ยเข้ามาหรือยังนะเพราะตอนนี้เขาขึ้นเลขตรงนี้อยู่นะเจ็ดโมงห้าสิบเก้านะครับจะสองทุ่มนะครับนะสองทุ่มละ เพราะว่าเราจะต้องย้ายจักรยานนะครับจอดไว้ตรงนู้นนะเอาเข้ามา คุยกับคนขับก่อนนะครับ เดี๋ยวจะถามเขานะว่า ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงนะ ตอนนี้ก็อยู่ใต้ท้องรถแล้วนะครับ มัดเองผูกเองนะ รถจะออกตอนสามทุ่มนี่นะครับ ตอนนี้ก็เคลียร์แล้วนะครับ ตอนแรกคนขับขอหนึ่งร้อยห้าสิบริงกิตนะครับ เราต่อไปต่อมาเขาบอกว่าต้องจ่ายให้ custom นะ ก็ต่อไปต่อมาบอกไม่มีตังค์ละ ควักให้ดูเลย เหลือร้อยริงกิตนะครับ หรือประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทพูดง่ายๆตั๋วเท่าไหร่คนเท่านั้น เดี๋ยวจะถึงกี่โมงอะไรยังไงว่ากันไป รอดละกลับเมืองไทยได้ น่าจะใส่ได้สักประมาณ สอง คันนะครับ ถ้าถอดดีๆนะ สองถึงสาม คันนะครับไขว้สลับอย่างนี้นะ สลับหัวสลับหางสลับหัวนะครับ maximum สามนะ ถ้าคันนี้นะครับ อ่ะเราก็มาถึงจุดพักรถนะครับ ตอนนี้ ตีสี่ครึ่งนะครับ นี่นะครับรถบัสเรานะ แล้วก็ร้านค้าปลอดภาษีนะครับ มีอาหารมีกาแฟขายนะครับ มีร้านรับแลกเงินก็จะแลกกลับเป็นเงินไทยหรืออะไรก็ ในนี้ได้นะครับ แต่ rate มันก็จะได้ต่ำเอ่อตอนผมมาเนี่ยแลก เจ็ดจุดเจ็ด แปด นะครับ อันนี้ เจ็ดจุดหกเก้า ก็เดี๋ยวไปดูข้างในนะ ตีสี่ครึ่งตอนนี้นะ ก็มาจอดแวะพักนะครับ ก่อนเข้าด่านก็ในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะครับ ตรงนู้นนะ เป็นร้านกาแฟนะครับกับอาหารนะ โซนนี้นะครับ นี่ก็ดิวตี้ฟรี ส่วนตรงนี้นะครับก็ ร้านขายซิม อันนี้ร้านแลกเงินอารมณ์ประมาณนี้นะ เจ็ดจุดหกเก้า นะครับ ตอนผมมา เจ็ดจุดเจ็ดแปด ถ้าแลกตรงนี้อาจจะได้ rate ต่ำกว่านะครับ นี่ก็ร้านขายบุหรี่นะ อันนี้ซิมการ์ดนะครับ เอ ไอ เอส ดี แท็ก ทู เราคงไม่ต้องใช้แล้วนะครับ รถบัสเราก็จอดอยู่นู่นนะ กาแฟกาแฟก็หากินกันปีกนู้นเลยนะครับ คงข้าวถ้าหิวนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่านู่นนะประตูทางเข้าดิวตี้ฟรีนะครับ การเดินทางโอ้ยาวนานมากเป็น สิบ วันนะครับ อันนี้ก็สั้นที่สุดเท่าที่จะพอทำได้แล้วนะครับ สิบ กว่าวัน สิบห้า วัน ก็เหมาะสำหรับผู้ที่มีเวลานานนะครับในการขี่ แต่ถ้าสั้นเนี่ยขี่เฉพาะในมาเลอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ไม่กี่วันก็ได้แล้วนะพอดีเราข้ามไปทางอินโดนีเซีย ก็เดี๋ยวจะทำสรุปคลิปอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่อง detail ต่างๆนะรายละเอียดต่างๆมาอาจจะพูดได้ไม่ครบนะครับ เพราะว่า เราไปเปิดคลิปดูที่ร้านคอมพิวเตอร์พอดีคอมพิวเตอร์เราเสียนะครับ ก็เลยส่งกลับมากับพี่อั๋นก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปิดที่ร้านดูในบางส่วนเนี่ยก็ได้รับความเสียหาย เราก็เลยจะทำเดี๋ยวทำสรุปคลิป detail แบบลึกๆให้ ส่วนข้อสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ ติดต่อมาใน Messenger นะครับของทางเพจ Facebook เรานะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยพูดคุยกันนะว่า detail ของลึกๆเนี่ยของมาเลเซียเนี่ยเป็นยังไงในอินโดนีเซียเป็นยังไงนะครับก็ต้องบอกเลยว่างบประมาณเนี่ยใช้ไม่เยอะนะครับ งบประมาณใช้ไม่ไม่สูงมากนะครับ ประมาณหมื่นหนึ่งหมื่นสองเนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นราคาตอนจบไว้ให้นะครับ ด้านบนว่าเราใช้ไปประมาณเท่าไหร่ประมาณนะครับ ประมาณ อันนี้ก็แล้วแต่บุคคลเลยนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยมีงบไม่เท่ากันนะครับ แต่ของผมเนี่ยคือในส่วนหนึ่งเนี่ยมันอาจจะสูงกว่า เพราะมัน เป็น survey trip นะครับ มันอาจจะต้องจ่ายในสิ่งที่คนปกติไม่ต้องจ่ายนะมันก็เลยทำให้เป็นการลองผิดลองถูกแทนทุกคนนะครับ เราก็จะพยายามหา rate ราคาที่มันเหมาะสมที่สุดนะครับ ให้สำหรับทุกคนในการเดินทางแบบนี้นะครับอนอนที่พักพวกโรงแรมเกสต์เฮาส์เนี่ยมันก็จะราคาสูงขึ้น เพราะของเราเนี่ยในมาเลเซียเนี่ยเรา camping กันส่วนใหญ่ ส่วนในอินโดเนี่ยเรานอนลงเป็นโรงแรมยังไม่เจอเกสต์เฮาส์นะคงปิดทริปไว้ตรงนี้เลยนะครับว่าขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ รับชมกันมานะ คงจะหลาย อี พี แหละ เพราะยังไม่รู้เลยกี่ อี พี นะเพราะต้องกลับไปตัดต่อก่อน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ บาย อาเวียปึ๊กเสียงมันจะหาย ต้องรอให้มันอ่าได้ได้ละ อ่ะตอนนี้เรามาอยู่บนรถแล้วนะครับ
ไม่ต้องถ่ายหรอกเดี๋ยวค่อยไปถ่ายที่เราจะเข้าส้วมจริงๆ
พี่อันห้องน้ำใช้ได้ไหมพี่
โอเคผ่านแต่ว่ายังไม่อยากจะใช้
<laughs>
รีบรีบไป
ตะกี้ผมโกนหนวดอันนี้เรียบร้อย
โอ้โห
มีอ่าง
ไม่ต้องโกนหรอกแม่งขึ้นมือไอ้ส้วมนั้นไม่มีฝาปิดนั่งขี้ลำบาก
<laughs> ห้องน้ำไม่มีฝานะครับนี่นะ ประมาณทรงนี้
ต้องยไอ้ ส้วมนี้ดีกว่า ชอบส้วมมาเลยดึงได้เลยนั่นน่ะ ดึงเปิดได้เลยเออชอบส้วมมาเลยมากกว่ามัน work กว่า
เช็คเช็ค เช็คพี่อัน
Test test
โอเค
เช็ค
อ่าตอนนี้เรากำลังออกเดินทางแล้วนะครับ ก็เป็น ตอนนี้เดือน มิถุนา
เดือนมิถุนายน
มิถุนายนนะครับ ตอนนี้เดือนมิถุนายนประมาณ
กลับมาก็ กรกฎา
กลับมากรกฎานะครับ นี่ก็ พี่อันนะครับรวมทริปนี้นะ สองคันนะครับ ก็มีพี่พี่เจี๊ยบนะครับข้างหน้า ตอนนี้เราอยู่หาดใหญ่แล้วนะครับ เรามาจากมะละกามาถึง หาดใหญ่เนี่ย ออกตอนสามทุ่มนะครับ เวลามาเลเซียนะ ของไทยคือสองทุ่ม มาถึงนี่เจ็ดโมงครึ่งประเทศไทยนะครับ ตอนเช้า อยู่ที่ด่านประมาณสักชั่วโมงนะครับ ก็นี่นะครับ เค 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 รถวิ่งไกลนะครับ ก็นี่นะบัตเตอร์เวิร์ดนะครับ ปีนัง เค แอล มะละกาโป เนี่ย ไปหมดนะครับสมุงสมุยภูเก็ตกรุงเทพนะครับ จองรถได้เลย อยู่ที่ถนนชีอุทิศนะครับ หาดใหญ่นะ เบอร์โทรศัพท์นี่เลย เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ในเพจ Facebook เรานะครับ ก็ขอจบทริปเลยแล้วกันนะ พบกันใหม่ซีซั่นหน้า ดูดิว่าเราจะเดินทางไปไหนนะครับ